สวัสดีครับวันนี้มันจะเล่นมายากลระดับโลกให้ดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้คนดูเลือกไพ่มาหนึ่งใบก่อนนะครับเป็นใบ นี้แล้วกันนะครับ ผมก็จะเลือกไพ่มาหนึ่งใบเป็นใบของผมนะครับ เอาเป็นใบ เดี๋ยวนะ ใบนี้แล้วกันไม่เอา ไม่สวยใบนี้นะครับ ของผมจะเป็นคิงหลามตัดนะครับของคุณจะเป็น9 โอ้9หลามตัดเหมือนกันเลยนะครับ เอางี้ครับมายากลนี่ผมพูดง่ายๆเลยครับ ตอนแรกมันจะเป็นมายากลของ The Boy Street Magic The Boy ก็จะพับไพ่แล้วเอาคาบไว้ที่ปากใช่ไหมครับผมคิดว่ามันจะ เขาเรียกว่ามัน เปลืองนะฮะผมเลย คิดใหม่นะฮะแต่คาบไว้ที่ปากเหมือนเดิมแหละนะครับ เอาใบของผมนะครับวางไว้ข้างบนนะครับ แล้วเอาใบของคุณนะครับ วางทับไว้นะครับวางทับไว้นะครับ แล้วตอนนี้ฮะให้เขาคาบไว้นะครับให้เขาคาบนะครับ แล้วเราก็คาบเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องพับนะครับ แล้วก็สัมผัสกัน อย่างนี้นะครับไพ่เขาก็จะมาอยู่กับผมไพ่ผมก็จะมาอยู่กับเขา อย่างนี้ครับ ในคนนี้ ผมดูเขานะครับผมก็สงสัยเฮ้ยทำยังไง นะครับแต่พอผมมาฝึกครับ ง่ายมากครับง่ายสุดๆเลยครับ ง่ายมาก ง่ายกว่ากลบางกลที่ผมเคยแบบ แสดงให้ดูแล้วนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ อย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์กด คอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ